I know better than to call back. I missed your call, I finally think I'm fine with that.
สวัสดีค่ะ ร้านwewigs นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะวิกผมรุ่นราคาถูกนะคะ WC 113นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ มีสีดำ น้ำตาลทองนะคะ น้ำตาลแดง แล้วก็น้ำตาลเข้มนะ วันนี้เราก็หยิบตัวเป็นน้ำตาลทองมาให้ดูนะคะ
Okay.
ว่าใส่ออกมาลักษณะจะเป็นยังไง สีผมแบบนี้เนาะ เห็นเปล่า สวยนะคะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วจะสวยมากแค่ไหน บ๊ายบาย
Your mistakes.
ค่ะ นี่ก็เป็นลุคที่ finish แล้วนะคะ ก็ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ ผมยาวเลยช่วงอกเลยนะ นี่ถึงเกือบเอวแน่ แล้วก็มีหน้าม้าเด้งๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะใส่ออกมาลักษณะประมาณนี้ ผมยาวตรงนะคะ ก็รุ่น WC 113นะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ
Okay.
สามารถกดลิงก์ผ่านด้านล่างนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะมีทรงผมอะไรใหม่ๆมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ